สวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ 30 ตุลาคมนะคะ วันนี้ก็เลิกดีอีกแล้วค่ะ คุณลูกค้ามารับรถ อีกหนึ่งคันค่ะ ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณวินัย จากคลองเตยค่ะ วันนี้ก็มารับรถสวยๆนะคะ สมาชิกใหม่กลับบ้านค่ะ คันนี้เป็นเกียร์ นะคะ เกียร์ธรรมดาปี 2016 ค่ะ แต่ง VIP เต็ม เป็น V เต็มอีกคันหนึ่งที่สวยงามมากๆ แล้วคุณลูกค้าทดสอบระบบนะคะ ค่ะ คุณลูกค้าได้เลิกเดินทางแล้วค่ะ ขอให้คุณลูกค้าโชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ เดินทางปลอดภัย ทุกเส้นทางค่ะ